ครับชาวธาตุลมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง tarot คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานชาวธาตุลมนะฮะได้แก่ราศีกุมภ์เมถุนและตุลนะครับผมซึ่งเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะฮะปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง MORPONG999 นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะเป็นกำลังใจให้หมอปองนะครับผมสมัครสมาชิกกดเข้าร่วมนะฮะโอเคชาวธาตุลมนะครับผม ชาวธาตุลมนะฮะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเหตุการณ์ของคุณนะฮะจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผม มาเรามาดูกันนะฮะสำหรับชาวธาตุลมนะครับผมสำหรับใครที่ฟังไม่ทันเมื่อกี้นะฮะธาตุลมได้แก่ราศีกุมภ์เมถุนและ ใช่ครับตุล โอเคชาวธาตุลมนะครับผมคุณได้ Eight of Swords Three of Swords และ Eight of Swords โอเค ในสถานการณ์นี้นะฮะสถานการณ์และข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณเนี่ยถึงแม้ว่า Eight of Swords จะไม่ได้ให้ aspect ที่ดีมากๆสำหรับตัวคุณแต่อันที่หนึ่งมันจะทำให้คุณตระหนักได้ว่าสถานการณ์ของตัวคุณนะครับผมคนที่จะอยู่เป็นเพื่อนคุณมากที่สุดก็คือตัวคุณเองนะครับผมคุณอาจจะต้องจัดการความสัมพันธ์ของตัวคุณนะอันที่หนึ่งผมคิดว่าตัวคุณจำเป็นจะต้อง พึ่งตัวเองให้มากที่สุดนะครับผมพึ่งสถานการณ์อะไรต่างๆจากคนรอบข้างไม่ได้นะฮะเพราะว่าเขาอาจจะมาเอาประโยชน์ทำให้คุณผิดหวังเขาอาจจะรับปากแต่เขาไม่สามารถทำได้นะฮะในเรื่องของการงานเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะแบบไม่ได้ช่วยเหลือคุณอย่างจริงจังเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะพัฒนาความสามารถของตัวเองพัฒนาหรือโชว์ศักยภาพของตัวเองนะครับผมแทนที่คุณจะปล่อยโอกาสนี้ให้คนอื่นนำไปใช้นำไปทำโดยที่เกิดความคิดของคุณ mindset ของคุณคิดว่าเฮ้ยมันไม่ได้ฉันทำไม่ได้ฉัน มีข้อจำกัด 1 2 3 4 อยู่ในตรงนี้ 5 6 7 8 นะฮะ Eight of Swords นะครับผมเหมือนมีข้อจำกัดอยู่รอบตัวนะจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าข้อจำกัดนั้นน่ะมันเป็นเขาเรียกอะไร ความท้าทายของคุณซึ่งถ้าเกิด สิ่งที่คุณทำในตอนนี้เนี่ยแล้วคุณเอาชนะความท้าทายตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า 1. คุณได้เรียนรู้อันที่2คุณไม่ต้องพึ่งพาใครอันที่3คุณสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะครับผมให้คุณมองในสถานการณ์ที่ มันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญและที่คุณจะไม่ เขาเรียกว่าไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาใครเนื่องจากตัวคุณสามารถทำได้เองนะครับผมแล้วก็ข้อดีของการพึ่งพาตัวเองก็คืออันที่1คุณสามารถตัดสินใจเป็นเจ้านายของตัวเอง สามารถลงมือทำเมื่อไหร่เนี่ยมันเป็นอิสระนะครับผมถ้าคุณลองมองดีๆถ้าเกิด คุณใช้ชีวิตโดยที่ พึ่งพานะครับผมมันก็จะเปลี่ยนสภาวะจากตัวคุณคือจากตัวคุณที่เคยเป็นอิสระไปพึ่งพา สิ่งอื่น บุคคลอื่น อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของคนอื่น ซึ่ง สภาวะเหล่านั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงไม่ได้ดีไม่ได้ เหมือนกับที่คุณคาดหวังไว้นะครับผมมันเปลี่ยนจากตัว predetermined เป็นลักษณะที่มีกรอบมีอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยเป็น self determined เป็นลักษณะที่ตัวคุณกำหนดได้ด้วยตัวเอง คุณกำหนดชีวิตของตัวเองและการที่ไม่มีกรอบตรงนั้น ถึงแม้ว่ามันจะดูน่ากลัวแต่จริง ๆ แล้ว มันมอบอะไรให้คุณคุณลองฟังดูดี ๆ นะสิ่งเหล่านี้นะครับมันมอบอิสระให้คุณ มันมอบ freedom มันมอบ ความคิดสร้างสรรค์ มันมอบเขาเรียกอะไร ไร้ขอบเขต ไร้ขีดจำกัด แล้วก็ มี ศักยภาพหรือว่ามี potential มาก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 ที่จะเกิดขึ้นได้จากตัวคุณ โดยที่ไม่ต้องอาศัยหรือพึ่งพานะครับผม จุดนี้เป็นจุดที่แน่นอนครับ คุณอาจจะต้องทำอะไรหลาย ๆ อย่างเพิ่มเติมขึ้น แต่หลังจากนั้นมันก็จะไม่ใช่เรื่องยากนะครับผม ความยากของคุณจะเกิดขึ้นเมื่อสถานการณ์หรือปัญหาเกิดเท่านั้น แล้วเสร็จแล้วคุณก็เรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้ มันเหมือนเป็น S curve ช่วงแรก ๆ ก็จะรู้สึกว่าไม่เข้าใจ แล้วก็ คุณเข้าใจแล้วนะครับผม คุณเอาชนะ คุณทะลุปัญหา คุณ ตัดสินใจในสถานการณ์ของ Eight of Swords เนี่ยเป็นลักษณะนั้น คุณจะต้องดีลอยู่กับอันที่ 1 frustration เรื่องของความ คือถ้าเกิดคุณเอาตัวคุณเองไปผูกมัดกับคนอื่นเนี่ย มันจะทำให้ถ้าเกิดเขาไม่ทำตามที่คุณต้องการ คุณก็จะรู้สึก frustration หรือรู้สึกแบบไม่พอใจ รู้สึกหงุดหงิด รู้สึกท้อแท้ รู้สึกสิ้นหวัง รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย เป็นลักษณะนั้นนะครับผม อันที่ 2 restrictions คุณไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ เมื่อคุณต้องการ ในอย่างที่คุณต้องการนะฮะ ฟังดีๆนะ อิสระคือการทำในสิ่งที่คุณต้องการ เมื่อคุณต้องการนะครับผม ในแบบที่คุณต้องการนะฮะ Freedom is you do what you want when you want and how you want เป็นลักษณะนั้น เป็นลักษณะที่คุณทำลักษณะนั้นนะครับ ซึ่งผมคิดว่าสิ่งนี้เนี่ย มันมอบอะไรให้ Eight of Swords มันไม่ได้มอบข้อจำกัด มันมอบ freedom ให้คุณนะครับ โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะได้คืออิสระเรื่องของการจัดการ ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ คุณก็ทำได้ ใครก็ทำได้ ผมทำได้ ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้ เป็นลักษณะนั้นนะฮะ ถ้าทั่วไป Eight of Swords หมายถึงความชัดเจน คุณจะได้รับข่าวที่ชัดเจน คุณจะได้ สิ่งต่างๆที่มันยังรู้สึกคลุมเครือ ยังรู้สึกไม่ชัดเจน คุณจะได้ ไอเดีย คุณจะได้ความคิด คุณจะได้ความชัดเจนในส่วนนั้นนะฮะ แล้วก็เป็นลักษณะที่เป็นคำตอบของสถานการณ์ของคุณโดยทั่วไปเลย เป็นลักษณะที่ moment ที่เหมือนกับหลอดไฟมันปิ๊งขึ้นมานะฮะ แบบนั้นนะมันเหมือนกับคุณปิ๊งเขาเรียกอะไรนะ enlightening enlightenment enlightening ไม่รู้เหมือนกัน lightning มันเป็น enlightening ฟ้าผ่า <laughs> ช่างมันเถอะนะ เป็นลักษณะที่แบบมันแวบปิ๊งขึ้นมาปิ๊งไอเดียนะครับผมเกิดสติปัญญาเกิดสติปัญญาอย่าลืมนะฮะคำว่าสติปัญญานี่สำคัญนะฮะคือคุณมีความเก่งอยู่แล้ว คุณมีความรู้อยู่แล้วเนี่ย โอเค แต่ สติปัญญาหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าคุณอยู่ในสภาวะที่กดดัน คุณจะใช้ความสามารถของมันได้น้อยลงนะครับผมมันเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่าตัว mentality cognitive หรือว่าลักษณะที่ความสามารถของการ ควบคุมจิตใจจากความกดดันสภาวะกดดันนะฮะมันเหมือนกับถ้าเกิดคุณมีความกังวลอยู่บางจุดเนี่ย ไอ้กล่องนั้นนะ cognitive box เนี่ยมันก็จะไม่ว่าง พอมีเรื่องหรือมีอะไรที่ให้คุณขบคิดเนี่ยก็จะถูกกระทบไปด้วยความกังวลของคุณที่อยู่ในนั้น นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น Eight of Swords เนี่ยเป็นเรื่องของ clarity เรื่องของความชัดเจน คุณอยู่ในสถานการณ์ที่ ไม่ชัดเจนคลุมเครือ ตัวคุณจะต้องโฟกัสมากขึ้นว่าจริงๆแล้วนะครับผม โดยส่วนใหญ่เวลาคนที่เข้ามาปรึกษาผมเนี่ยมักจะมี ความคิดหลากหลาย ผมมักจะจัดรวบรวมเรียบเรียงความคิดของเขาก่อนให้ narrow ให้ลงมา ให้มีสติให้มีสมาธินะครับผมแล้วโฟกัสอยู่กับคำถามตรงนั้น สิ่งสำคัญของไพ่ทาโร่คือการตั้งสมาธิครับผมถ้าเกิดใครไม่ทราบ แต่ถ้าเกิดคุณทราบอยู่แล้ว แล้วคุณต้องการปรึกษา add LINE หมอปอง MORPONG999 นะครับผมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะ ปิ้งกดกระดิ่งไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดนะครับผมคราวนี้ Eight of Swords ในเรื่องของการเงินจะเป็นอะไรบ้างนะครับผมรู้สึกว่าคุณจะหาวิธีที่จะแก้ไขปัญหาของการเงิน หรือไม่ก็หาวิธีที่จะหาเงินในรูปแบบใหม่เกิดขึ้นได้นะครับผมเช่นแก๊ง call center <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้นนะฮะไม่ดีนะครับผมเป็น breakthrough เป็นลักษณะที่คุณรู้สึกว่าทางเดินตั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 นอยู่นะครับผมหลังจากที่คุณมีสติ หลังจากที่คุณโฟกัสมันอย่าง ที่คุณกำลังมองหานะฮะ คุณจะปิ๊งมันนะครับผมแล้วถ้าเกิดคุณยังไม่ปิ๊งนะฮะก็อย่างที่บอกครับ add LINE หมอปองไปนะฮะ ผมจะช่วยให้คุณไปสู่ moment นั้น moment ปิ๊งของคุณนะครับผมclarity โอเค คราวนี้ clarity breakthrough เป็นลักษณะที่เป็นสถานการณ์ที่คุณอาจจะไม่เคยคาดคิด หรือคุณอาจจะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นสิ่งที่มันสามารถเกิดขึ้นได้หรือมีอยู่หรือฉันสามารถตัดสินใจในลักษณะนี้ได้นะครับผมอาจจะเป็นลักษณะที่ งานเดิมหรือปัญหาเดิมที่คุณเคยมีอยู่ในเรื่องของการงานแล้วยังแก้ไม่ได้แต่ว่าจู่ๆคุณก็มองแนวกลับหรือมุมกลับหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแก้ไขปัญหานี้ได้นะนี่คือ สิ่งที่ดีของมัน อันที่2ในส่วนของการเงินนะครับผมรู้สึกว่ามันจะมี สิ่งที่คุณชอบอ่ะ หนูจะมีโชคไหม พี่จะมีโชคไหมผมรู้สึกว่านี่ดีกว่าโชคอีกไม่ใช่หนี้สินนะสิ่งนี้ดีกว่าโชคอีกนะครับผมสิ่งนี้ดีกว่าโชคนี่คือลักษณะที่คุณจะแก้ไขปัญหาของคุณไอเดียและความคิดสถานการณ์นี้ จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างเบ็ดเสร็จเลยในเรื่องของการเงินของคุณมันเหมือนกับนี่คือ pathway นะครับนี่คือแนวคิดที่จะนำไปสู่ความสำเร็จและก็การแก้ไขปัญหาของคุณอันหนึ่ง บางคนได้แผนมาแล้วเนี่ยคือสิ่งที่ได้แผนมาแล้วนะฮะ อย่าลืมคุณจะต้องลงมือทำ ถ้าคุณได้ plan คุณได้ breakthrough คุณได้ solution คุณได้แนวทางการแก้ปัญหาแล้วแต่คุณไม่ได้ลงมือทำมันก็จะไม่มีประโยชน์เลยครับผมคนส่วนใหญ่ fail ตรงนี้นะครับผมคนส่วนใหญ่แม้ว่าได้รับคำแนะนำที่ดีไปแต่ก็ไม่ได้ปฏิบัติหรือไม่ได้ทำนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดทำแล้ว ตัวคุณรู้สึกว่าเอ๊ะจะทำยังไง คุณรู้ว่าคุณต้องทำยังไง <laughs> นะครับโอเคลืมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ breakthrough นะฮะจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณไม่เคยคาดนะครับผม one night stand แน่ๆอาจจะมีมานะครับผมไม่คาดคิดไม่คาดฝันอาจจะมีการเดินทางไปพบปะหรือคุณอาจจะเดินสวนกับ แฟนเก่าคุณอาจจะเดินสวนกับคนเก่าของคุณหรืออะไรแล้วก็หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานและอาจจะมีการกลับมาพูดคุยกันนะครับผมโอเคไหมผมดึงพลังงานไปนะพลังงานจักรวาลกำลังจะบอกว่าตัวคุณเองอาจจะได้สถานการณ์ที่คุณจะต้อง พิจารณาตัวคุณตัวเขาและตัวเขาเขา <laughs> แน่นอนฮะอาจจะมี ทางแยกในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับผมสิ่งที่คุณพยายามจะทำบางคนบอกว่าเฮ้ยจะต้องมีคนมีเข้ามานะฮะผมบอกเลยนะครับว่ามันเป็นอย่างนั้นแหละครับผมคือ Three of Swords โดยส่วนใหญ่มักจะเจอในสถานการณ์ที่มีรักสามเศร้าเรา3คนนะครับผมโอเคไหมมือที่3นะครับผมมีคนถามเหมือนกันนะฮะว่ารักสามเศร้ากับ มือที่3แตกต่างกันยังไงครับผมแตกต่างกันที่ลำดับ นะครับ ถามว่าลำดับอะไรหมอคือ Three of Swords เนี่ย มันรักสามเศร้าเนี่ยมันคือลักษณะที่มีความรักที่ยังไม่ได้ commit ต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะฮะ อย่างชัดเจนนะครับผมก็คือทุกคนเท่ากันหมดนะครับผม คุณเขาและก็เขาที่2เนี่ยเท่ากันหมดในลักษณะของพลังงานเกี่ยวกับความสัมพันธ์แต่ว่าถ้าเป็น มือที่3เนี่ยจะเป็นลักษณะที่คุณกับเขาที่1นะฮะ สมมุติว่าเขาที่1คุณกับเขาเนี่ย commit กันเรียบร้อยแล้วมีภาวะผูกพันกันแล้วมีพลังงานเชื่อมโยงกันระหว่างเรื่องของความสัมพันธ์มากกว่าอีกความสัมพันธ์หนึ่งแล้วนี่คือความแตกต่างนะครับผมถ้าเกิดใครไม่ทราบคราวนี้Three of Swords เนี่ยเป็นลักษณะที่ จำเป็นที่จะต้องตัดสินใจหรือมีเหตุไม่ได้จำเป็นจะต้องตัดสินใจหรอกแต่มีเหตุทำให้คุณรู้สึกเสียใจหรือมีเหตุที่จะทำให้ต้องเลือกหรือว่าสิ่งต่างๆที่ควบคู่ขนานกันไปควบขนาน เรียกว่าควบขนานดีกว่านะฮะไม่เรียกคู่ขนานละ เพราะว่ามันมี3เรียกว่าควบขนานกันไปเนี่ยเกิด หยุดลง สะดุดหยุดลงเป็นลักษณะที่เหมือนกับ สถานการณ์นี้ไม่สามารถ continue ต่อได้ในเรื่องของพอ Three of Swords นี่พูดเรื่องของความสัมพันธ์ก่อนเลยนะต่อไปในเรื่องของการงานเป็นยังไงฮะในเรื่องของการงาน Three of Swords เป็นลักษณะที่คุณได้ไม่คุ้มกับสิ่งที่คุณทุ่มเทไปนะครับผมคุณควรจะไปเปิดประตู เคาะตึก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 นะฮะเจ้านายขอขึ้นเงินเดือนหน่อยหนูทำงานเยอะขนาดนี้แล้วทำไมถึงจะคุณ underpay undervalue overwork underpay นะฮะคือทำงานมากจนเกินไปได้รายได้น้อยจนเกินไปนะครับผมอันหนึ่งตัวคุณพาตัวคุณเองมาอยู่ในสถานการณ์นี้ใช่หรือไม่นะครับผมหลายๆคน 80% บอกว่าไม่ใช่นะครับผมบอกว่าผิดตัวคุณเองนั่นแหละเป็นคนตัดสินใจให้คุณทำอยู่ในตรงนี้ถ้าวันหนึ่งคุณลุกขึ้นมาแล้วคุณรู้สึก unfair ไม่ชอบไม่อะไรนะฮะคุณออกไปไม่ไปทำงานเลยคุณออกจบ quit เลิกจบนะอันนั้น คุณรับผิดชอบ position ของตัวคุณเองแต่อย่างที่บอกว่าคุณสามารถทำได้ไหมหมอคะไอ้แบบนั้นมันก็ทำไม่ได้ค่ะใช่ผมเข้าใจแต่ว่าแล้วถ้ามันเป็นสถานการณ์แบบนี้ตัวคุณพาตัวเองมาอยู่ในสถานการณ์นี้ใช่หรือไม่คำตอบคือใช่เพราะว่าคุณมีทางเลือกคุณหาทางเลือกตรงนั้นแล้วหรือยังอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผมแล้วคุณอยากจะทราบว่าความรู้ ไอสถานการณ์นั้นจะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับผม MORPONG 999 นะครับผมแต่ละคนมีพลังงานที่ไม่เหมือนกันถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในราศีเดียวกันนะครับผมโอเค Three of Swords นะฮะ Heartbreak Suffer นะครับผมคราวนี้สิ่งที่สำคัญในส่วนของสถานการณ์นี้โดยทั่วไปแล้วเนี่ยคุณจะพบบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้เป็นไปตามคาดหวังเพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีแก้ไขของมันก็คือให้คุณหวังกับสถานการณ์นั้นน้อยลงให้คุณพึ่งพากับสถานการณ์นั้นน้อยลงให้คุณ ดึงพลังงานของตัวเอง ดึงพลังงานดึงความภูมิใจดึงส่วนของตัวคุณเอง เพิ่มขึ้นผมคิดว่าจะทำให้สถานการณ์ของคุณเนี่ยดีขึ้นตามลำดับแล้วผมคิดว่ามันไม่ใช่แค่ผลของเรื่องของความสัมพันธ์หรือจิตใจอย่างเดียวในเรื่องของการงานก็เหมือนกันจริงๆแล้วอาจจะมีสถานการณ์อะไรที่ดีอยู่ ข้างนอกอยู่เพียงแต่คุณไม่กล้าเพราะคุณมีภาระหน้าที่แน่นอนครับผมไม่ได้บอกให้คุณไป ตัดสินใจแล้วก็ทำอะไรสิ่งเหล่านั้นในวันนี้ เมื่อคุณ มีความสามารถเมื่อคุณมีความพร้อมมากพอนะครับผมคุณถึงจะต้องตัดสินใจนะครับผมถามว่ามีใครหลาย ๆ คนบอกว่าถ้าเป็นสถานการณ์นี้แล้วหนูควรจะตัดสินใจเมื่อไหร่นะครับผมถ้าในเชิงของโหราศาสตร์นะครับผมก็ <laughs> MORPONG999 นะครับผม ในสถานการณ์ผมบอกอย่างหนึ่งแล้วกันนะฮะ the best moments นะครับผมก็คือ you can jump นะฮะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่คุณสามารถกระโดดเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าคุณสามารถที่จะ ยอมเสียสละได้นะครับผมโอเคนะ When you can jump when you can afford to drown คือลักษณะนั้นคือ เมื่อคุณพร้อมที่จะจมน้ำนะยกตัวอย่างเมื่อคุณพร้อมที่จะจมคุณถึงจะกระโดดนะครับผมไม่ได้หมายความว่าให้จมจริงๆ แต่หมายความว่าคุณพร้อมที่จะเสียทุกอย่าง lose everything นะครับผมแล้วคุณถึงทำนะฮะณจุดนั้นคุณถึงจะตัดสินใจ คุณต้องยืนอยู่บนขาของตัวคุณเองให้ได้ก่อนนะครับ ถึงแม้ว่า ถ้าคุณยังไม่สามารถทำได้ คือตัวคุณเองต้องทำในระยะ คือผมคิดว่ามันไม่สามารถทำได้ในวันสองวันขณะนี้ แต่ในระยะยาวคุณต้อง plan ว่าคุณจะ ลดการพึ่งพาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยยังไงในระยะยาว คุณถึงจะสามารถผ่านมันไปได้นะครับ